ที่แบทสวดธรรมจากขปวัตนสูเอวมัมเมสุตังเอกังสมยังพระควาภาราณสียังวิหารติอิสิปตาเนมีคาทาเยตัดราโขพระควาปัญจวัคคียพิขขอามันเตสศ เเวเมพิกเวอันตาปัปปะชิเตนณนะเสพิตาภาโยจายังการเมสุกามาสุขันลิกานุโยโคลีโนคามโมโปถุชนิโกอนาริโยอนาตัสันหิตโยจายังอัตตกิลามฐานุโยโคทุโคอนาริโยอนาตัสันหิโตเอเตเตพิกเวอุโคอันเตอนุปาคามามัชฌิมาปฏิปทาตถาคตเณอะิสัมพุทธาจักขุกรณียาณกรณีอุปสร มายาอภิญญาญาสัมโพธายานิพานายาสังวัตติกตมาจะสาพิกเวมัชิมาปฏิปทาตถาคเตน่าอภิสามพุทธาจากขูกรณียานะกรณีอุปัสมาญาอภิญญาญาสัมโพธายานิพานายาสังวัตติอายาเมวะอริโยอัตถังกิโกมัคโกเสยญะตีทางสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกป สัมมาวาจาสัมมากรรมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายโมสัมมาสติสัมมาสมาทิยังโขสาพิกเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคตเณอะิสัมพุทธาสัคคุกรณียาณะกรณีอุปัสสมาญะอภิญญาญาสัมโพธายานิพานญาสังวัตตติอีทางโขปนภิกขเว ทุขังอริยสัจจังชาติปีทุกขาชรา,าปีทุกขามาราณำปีทุกขังโสกัปริเทวะทุกขาโทมนสุปายาสาปีทุกขาอัป,ปีอป,ปีเยหิสัมปโยโทุกโข ปีเยหิวิปะโยโคทุโขยังปิดชังนารพติตทำปีทุกขังสังกิตเตนะปัญจุปาทานขันธาทุกขาอิทังโขปานภิกขเวทุกขสมุทโยอริยสัจจังยายังตันหาโอโนภาวิกานันทิราคะสหคตาตัดราตัดราพินันทินี เยะถีทางการมาตัญหาภระวะตัญหาะวิภรวตัญหาอีทางโปคปนะพิกเวทุกขานิโรธโออริยสัจจังโยตัสายีวะตัญหายาอเศสะวิราคานิโรธโทจาโคปติมิสโคมุติอนารโยอีทางโปคปนะพิกเวทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังอายะเมวะอริโยอัตถังคิโกมะโกเสยยะถีทาง สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอิธังทุกขังอริยสัจจันติเมพิกเวโุเพอานุสุเตสุธรรมเเมสุจกขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปปาทิตังโข ปานิธังทุกขังอริยสัจจังปรลินเยยันติเมภิกขเวปุเพอนันุสุเตสุทรมเมสุจักขวงอุทธปา,าธิญานังอุทธปา,าธิปัญญาอุทธปา,าธิวิชาอุททปา,าธิอาโลโกอุอทปาทิตังโขงปานิธังทุกขังอริยสัจจัง ปาริญญาตันติเมพิกเวบุกเพอนันทสุเตสุธรรมเมสุจักขงอุทัปปาทิยานังอุทัปปาทิปัญญาอุทัปปาทิวิชาอุทัปปาทิอาโลโกอุทัปปาทิอิทังทูกขะสมุทโยอริยสัจจันติเมพิกเวปุกเพอนันตสุเตสุธรรมเมสุจักขงอุทัปปาทิยานังอุทัปปาทิปัญญา อุทัพปาทิวิชาอุทัพปาทิอาโลโกอุทัปาทิตังโขปานิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจังปหาตับพันธิเมพิกเวปุกเพอนานุสูเตสุทเมสุจักขุงอุทัพปาทิญาณังอุทัพปาทิปัญญาอุทัพปาทิวิชาอุทัพปาทิอาโลโกอุทัปาทิตังโขปานิทังทุกขสมุทโย อริยสัจจังปะฮีนันติเมพิกาเวปุเพอานันุสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทปาทิยานังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิอิทังทุกขะนิโรโธอริยสัจจันติเมพิกาเวปุเพอนันุสุเตสุธรรมเมสุจักขุง อุทัปปะทิญานังอุทัปปะทิปัญญาอุทัปปะทิวิชาอุทัปปะทิอาโลโกอุทัปปะทิตังโขปานิทังทุกขานิโรโธอริยสัจจังสัจจิกาตัพพันธิเมพิกเวปุเพอนานตสุเตสุธรรมเมสุจักขงอุทัปปะทิยานังอุทัปปะทิปัญญาอุทัปปะทิวิชาอุทัปปะทิอาโลโกอุทัปปะทิตังโข ปานทิทังทุกขานิโรโทรอริยสัจจังสัจจิกตันติเมพิกเวปุเพอ,อนานนุสุเตสุธรรมเมสุจากขุงอุทัปปาทิยานังอุทัปปาทิปัญญา อุ inh. ทัปปาทิวิชาอุทัปปาทิอาโลโกอุทัปปาทิอิทังทุกขะนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจันติเมพิกเวปุเพอนานุสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทัปปาทิญาณังอุทัปปาทิปัญญาอุทัปปาทิวิชาอุทัปปาทิอาโลโกอุทัปปาทิตังโขปณนิธังทุกขะนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังพาเวตัพันติเมพิกเว ปุเพอานนุสเตเสุธรรมเสุจากขงอุทธปาทิญานางอุทธปาธิปัญญาอุทธปาธิวิชาอุทธปาธิอาโลโกอุทธปาธิตังโขปานิทังทุขานิโรธคามิลีปฏิปัาอริยสัจจังภาวิตันติเมพิกเวปุเพอานนุสเตเสุธรรมเสุจากขงอุทธปาทิญานังอุทธปาธิปัญญาอุทธปาธิวิชา อุทัปา,าทิอาโลโกอุทัปา,าทิยาวะกีวันจะเมพิกเวอีเมสุจตูสูอริยาสัจเจสุเอวันติปริวัตตังทวาทสาการังยาถาภูตังยานัทสนังนาสุวิสุทธังอโหสิเนวตาวาหังพิกเวสัเทวะเกโลเกสมาระเกสัพพามเกสัตสามนาพรามานิยาปชายา สัทว่มนุษย์สายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิงยะโตจะโหเมพิขเวอีเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตัง ทวาทศาการังยะถาภูตังยานัทสานังสุวิสุทธังอโหสิอัถาหังพิขเวสัเทวะเกโลเกสมาระเกสัพรมเกสัทสัมณาภามนิยาปชาญาสัเทวะมนุสสายานุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิงยานันจปนณเมทสานังอุบถปาทิอากุปปาเมวิมติอาญะมันติมาชาตินัตถิธานีอกุณฑพ โติอิทามาโโจ่าพัควะอัตตะมานาปัญจวัคคียาภิขคพะควาโตคาสีตังอภินันทุงอีมาสมินจาปนเวยาการณ์สมิงพัญญะมานีอายัสมะโตโกธัญญาสสวิรชังวีตะมะลังธรรมมาจากขงอุทปาทิยังกินจีสมมุทธญธรรมังสัพพันตังนิโรธธรรมันตี ปาวัตติเตจักพระควตาธรรมะจักเกภูมาเทวาสัทธามนุษย์สาวสูงเองตัมพระควตาภาราสิยังอิสิปตเนมีคาทาเยอนุตตรังธรรมะจักกัางปวัตติตังอปติวัตติยังสามนเนวมนวาปรมเนนวาเทเวนาวามาเรนาวาพัมมุนาว,เวนาเกนะจิวาโลกัสมินตภบุหมนววานังเทวานังสัทธังสุตตาบาง จาตุมมหาราชิกาเทวาสัตถมนุษาาเวสูงจาตุมมหาราชิกานางเทวานางสัทธังสุทธวา ตาวติงสาเทวาสัตธามนุษสาเวสุงตาวติงสานางเทวานางสัตธังสุตตะวายามาเทวาสัตธามนุษสาเวสุงยามานางเทวานางสัตธังสุตตะวาตุกศิตาเทวาสัตธามนุษสาเวสุงตุกศิตานางเทวานางสัตธังสุตตะวานิมมานรตีเทวาสัตธามนุษสาเวสุง นิมมานรตินางเทวานางสัทธังสุตตะวาปารณิมิตรวาสวัตดีเทวาสัทธามนุษสาวสุงปารณิมิตรวสวัตดีนางเทวาสัทธังสุตตะวาธรรมกายิกาเทวาสัทธามนุษสาวสุงเอตามพระกวตาภารานสิยังอิสิปตเนมีคาถาเยอนุตรังธรรมมาจากกรรปวัตติังอปติวัติยังสามเนรวาปรมเนรวาเทเวนวา มาเรนวาคัมมนาวาเกนะจวาโรคัสสมินทิอิติหเตนะขเนนะเตนะโมหุตะเตยาวภัมมโลกาสัโธอพุทธััจฉิอัญจาทัสสะสหสีโลกธาตุสังคัมปีสัมปะัมปีสัมปเวทิอัปปมาโนจอุรโรโอภโสโลเกปาตุรโหสี อติกรรมเมวะเทวานังเทวานุภาวังอัตคโคภะควาอุทานังอุทานเนสีอัญญาสีวัตโภโกณทันโยอัญญาสีวัตโภโกณทันโยติอิติหิหังอายสมาโตโกณทันยัสสอัญญาโกณทันโยเทวานามังอหสีติบทที่เก้าพุทธานุสติ อิจิปิโสพระควาอรหังสมาสัมพุทโภวิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกาวิทูอนุตตโรปุริสะธรรมะสารถิศัทธาเทวมนุษยานันพุโภคะวาติสิทธรมานุสติสวะขาตัวพระขาวตาธรรมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนายิโกปัจจตังเวทิจโพวิญโยหิตีสิบเอ็ดสังขานุสติ ผุปฏิปันโนภะคะวโตสาวะกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวโตสาวะกสังโฆญาญาปฏิปันโนภะคะวโตสาวะกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวโตสาวะกสังโฆญาติทางจตาริโุริสาญุคานิอัตถาปุริสาภุคะราเอสาภะคะวโตสาวะกสังโฆอาหุเนโยปาหุเนโย ทักขิเนโย ο, อัญชลีกัลนิโย ο, อนุตตรังปุญญาเขตตังโลกาสาติสิบสองสักกัตตวาสักกัตตวาพุทธตัตานังโอสถังอุตมังวรังอิตังเทวะมนุษยานังพุทธเทเชนโสตินานัสสันตุปัทถวาสาเพทุขาภูปะสะเมตุเตสักกัตตวาธัมมารัตานังโอสถังอุตมังวรัง ปริราหูปัสสามานางธรรมเตเชนะสโสทีนานัสสันตุปัตถวาสัพเพพยาบูปัสะเมนงตุเตสักกะตวาสังฆรัตนงังโอสถังอุตมังวะรางังอาหุเนยยงปาหุเนยัางสังฆเตเชนะสโสทีนานัสสันตุปัตถวาสัพเพโลคาบูปัสะเมืงตุเตสิบสามพระคาถาชินบัญชรชย,ยาสนาคตาพุทธ,ธาเชตวามารังสวาหานะัง อตจสัจจาสพังัสังเยปิวิงศูงนรา,าสภา ตัรหังการาธโยพุทธาอัตวีสัตินายกาัสเพปฏิทิตาไมาหังมัตเตเกเตมุนิสาราศีเสปฏิติโตไมหังพุทโธธรรมโมะทะวิโลจเนสังโคปฏิติโตไมหังอูเลสัพพะคุณาการโหาทเยเมยอนุรุโธาสาดีพุทโธจัทธกิเนโกรทันโยปิติภาคาสามิงโมคันลานุชาวามเกทักกิเนสาวะเนไมหังอาสุงอานันทราหลา ัสสโปจะมหานาโมอุภาสุงวามโสตะเก เกสตโตปิติภาคัสมิงสุริโยวะปะพังคารูนิสินโนสิริสัมปันโนโสพิโตมุนิปุงคขโวขุมาลากาสโปเทโรมาเหสีจิตวาทโกโสไมหังวัฒเนนิจังปฏิฐาสีคุณาคารปุนโนอังคุลิมาโลจะอุปปาลีนันทศีวารีเทราปัญจอิเมชาตานาลาเตติละกาามาเสสาสีติมหาเทราวิชิตาชี นาสาวกาเอตาสีติมหาเีราชิตาวันโตชินโนราสาชาลันตาศิรเตเชนะอังคมังคสุสันติตารัตนังปุระโตอาสีทักกิเนเมตสุตตะกังท้ชาชัคังปัชโตอาสีวามีอังคุลิมาละกังขันธโมระปริตตัญจาอาตานาติยะสุตตะกัง อากาเสชัตนางอาสีเสสาปาการสันติตาชินานานาวารสังยุตตาสัตตปาการังกาตาวาตาปิตาทิสัญชาตาภาหิรัชชตุปัทถวาอเสสาวินยังยันตูอนันตาชินาเตชะสาวัสสตตเมสกิจเจนะสัทธาสัมพุทธปัญชาเรชินาปันรัชธรัมาชามหี วิหารันตังมหีตะเลสัทธาปาเลนตุมังสัเพเตมหาภูริาสาสภาอิเจวามันโตสุพุโตสุรขโขชินานุภาเวนะชิตุปัทโวธรรมานุภาเวนะชิตาริสังโฆสังขานุภาเวนะชิตันราโย ο, สัตธรรมานุภาวะปาริโตจารามิชินัปัญชาเรติสิบสี่บทสวดพระหงุมหากา พะหุงสาสามาพินิมิตาสาวุทันตังทีเมฆาลังอุทิตาโครสาเสนาหมารางังธานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาปวตุเตชยมังคลานี มาราติเรกามาพิยุจจิตาสปารติงโคงรัมปนาระวะกามาขมาถาทยาคังขันตีสุทันตวิธินาชิตาวามุนินโทตันเตชะสาปะวะตุเตชยมังขาราณีนาลากิลิงคชาวารังอธิมตัตตปูตังทาวักิจักกมามสานีวสุทารุนันตัง เมตตามภูเสกวิตินาชิตตวามุนินโธตันเตชะสาภาวตุเตชยมังคลานีอุคิตตะขาคมติหัตถสุธารุนันตังทาวันติโยชนะปะทังคุลิมาละวันตังเยธิพิสังกตามโนชิตวามุนินโธตันเตชะสาภาวตุเตชยมังคาานีกัตตวานกัตธรรมุทรังอิวะขะิณิยา จินจายทุตทวัจจานังชนกายมัดเชสันเตนะโสมาวิธินาชิตวามุนินโธตันเตชะสาปวตุเตชะยะมังคะลานีสัจจังวิหารยามาทิสัตจะกวะวาทะเกตุงวาทาพิโรปิธรรมนางอจิอันทภูตังปัญญาปฏีปัชริโตชิตวามุนินโธตันเตชะสาปวตุเตชะยะมังคลานี นันโทปนันทะพผู้ชะคังวิผู้ทังมหิตทิงปุตเตนะเทระผู้ชะเคนะธมามาปยันโตอิทูปะเทสวิธินาชิตวามุนินโทต,ตันเตชะสาปะวะตุเตชยมังคาลานีทุกขาหาทีทิผู้ชะเคนสุธาศาหัทัง ประม,มังวิสุทธิชุติมิตรทิพกาพิธานังยานาคเทนวิทินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาปวตุเตชะยมังคลานีเอตาปิพุทธชยมังคลาอัตคาทาโยวาจานโนทินาทิเนาสารเตมตันทีหิตาวานานกวิวิธานิจุป,ปัตถวานิโมขังสุขังอธิขเมยยานโรสปัญโย มหาการุณิโกนาโทหิตายาสัพพา,านินางปูเรตวาปารมีสัพพาปตโตสัมโพธิมุตตะมังเอเตนัสจา,าวัตเทนโหูตุเตชยมังสลัง ชัยันโตโพธิยาโมเลสักกายานังนันทิวัตโนโเอวังตะวังวิชโยโหหีชยัดสูชยมังคะเลอปภาราชิตปันลังเกีเสปทตาิพปคะเลอภิเสเกสัพพุทธ,ธานังอักบตัตโตปโมทติสุนักขตตังสุมังคะลังสุป,ปพาตังสุหุติตังสุขโนสุมโมหตโตจะสุยิทังพรหมาจาริโสุ ปททกขีนางกายกรรมังวาจากรรมังปททกขีนางปททกขีนางปททกขีนางมโนกรรมังปณิญีเตปททกขีนาปททกขีนานิกัตตวานรพันตัดเทปททกขีเนภาวัตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพะทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสธาสุธิพระวันตุเต ภาวตุสัพพะมังคลังราคันตุสัพพะเทวตาสัพพะธรรมานุภาเวนัสธาสธติพระวรตเตภาวตุสัพพะมังคลังราคันตุสัพพะเทวตาสัพพะสังฆานุภาเวนัสธาส,าสธติพระวรตเตสิบห้ากปฏิทานาคขาถายาเทวตาสันติวิหารวาสินี ตูเปฆาเรโพธิฆาเรตหิงตหิงตาธรรมธาเนปนาภวันตูโพชิตาโสถิงกโรนเตทาวิหารมันทะเลเทลาจมัชนานวกาจพิขโวสารามิกาธานาปฏิอุปาสกาฆามาจะเทสานิขามาจะอิสาราสัปานภูตาสุขิตาพวันตุเตชลาผูชาเยปิ จะอันทสัมภวาสังเสทชาธาอัทวโอปปาติกานิยานิกางธรรมาวดัรปฏิจเตพเพปีทุกขสาการณตูสังขยาธาตูจีรังสตังธรรมโมธรรมมัทธาจปุคลาสังโคโหตูสัมมโควะอัฏฐายาจะหิตายาจาอามเหรักขตูสัตธรมสัพเพปีธรรมจาริโนพุทธิงสัมปาปุเนยามาธรรมเมอัฏยปวีทิเต ปัสสันนาโหนตูสัพเพปีปานิโนพุทธศาสเนสัมมาทารังภาเวชันตกาเลเทโวปวัสสตูวุติตภาวายสัตานังสามิทังเนตูเมธานิงมาตาปิตาจะอัตตราชังนิจังรักขันติปุตตะกลงเอวงังธรรมเมนราชานโนภะชังรักขันตุสพัพพะธา16เทวตาอุโย,โยชนะคาถา ทุขปัตตาจานิทุกขาพยาปัตตาจานิพยาโสกปัตตาจานิโสกาุนตูสัพเพปิปานิโนเยตาวตาจอรามเหหิสัมปะทังปุญญสัมปะทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพะสัมปติสิทิยาทานังทัทันตูสัทายาสีรังลคันตูสัพพะทาภาวนาพิรตาุนตูัจชันตูเทวตาฆตา สิบเจ็ดสุมังคอคาถาโอตูสัพังสุมังฆาลังรักขันตูสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสถีโหนตูนิรันตระโอตูสัพังสูมังฆารังรักขันตูสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะโสถีโหนตูนิรันตระโอตูสัพังสุมังฆารังรักขันตูสัพพเทวตาสัพพสังคานุภาเวนะโสถีโหนตูนิรันตระ สัพเพพุทธาภระปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเทนารักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาภระปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนารักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาภระปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนารักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธ,ธาภาปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเสนาละขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธ,ธาภาปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง อรหั ha, นตานั้นจะเตเชนารักขังพ mm ันธามิ hmm. สัพพสโสสัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานั้นจะเตเชนารักขังพันธามิสัพพสโสสัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานั้นจะเตเชนา ระขงงงงญญ uh? ังพันธามิสาพะโสสัพเพพุทธาภารปัตตาปัจเจกานันจะยังภลังอรหันตานันจะเตเชนพระขังพันธามิสาพะโสสัพเพพุทธาภารปัตตาปัจเจกานันจะยังภลังอรหันตานันจะเตเชนาราขังพันธามิสาพะโส ด้วยอนุภาพแห่งสัจจ์อธิษฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอนิสงส์แห่งการบูชาพระราชาไตยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปฏิทและพระคถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าจเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอถวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระปิตาย่อดเศรษฐีเรียนย่อดเศรษฐีเรียนไหวครูหกแปดตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสินสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยอนุภาพแห่งพระปะริตจงสำเร็จสักศิษย์ทุกประการ บุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายอันเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนาขอน้องถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาขอผลบุญนี้จงส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์เจริญจิตภาวนาทุกท่านขอจงปลอดจากราชภัยทั้งพวงผลจากความทุกข์กายทุกใจทั้งสิน้นประสบความสําเร็จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานชนะต่อประสาทและมาทั้งหลายสมบูรณ์พร้อมด้วยชันาศนสารสมบัติบริวารสมบัติ มีดวงตาเห็นธรรมสำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐานเกิดปัญญายาณและ,จะเจริญด้วยจัตุรพิพรใจทั้งสี่คืออายุวันณนะสุขภาะเทินขออนุมโมทนาบุญกับครอบครัวและิศิษย์ทุกท่าน